พาดหัวข่าววันนี้บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ พฤศจิกายน 2563 กดเงินสดได้ 3 รายการดังนี้ เดือนตุลาคมกำลังสิ้นสุดลง และเริ่มเข้าเดือนใหม่พฤศจิกายน 2563 ซึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนจะได้รับวงเงินช่วยเหลือรอบใหม่จากรัฐบาลอีกครั้งในเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้ บอกเลยว่าผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับความช่วยเหลือแบบจุกๆทั้งหมด 7 รายการ ในจำนวนนี้สามารถกดเงินสดได้ 3 รายการ The Bangkok Insight รวบรวมข้อมูลให้แล้วนะครับ ตารางเงินเข้าพฤศจิกายน 2563 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนในเดือนพฤศจิกายน 2563 บัตรคนจนจะได้รับความช่วยเหลือ 7 รายการ รายการไหนกดเงินสดได้บ้างไปเช็คพร้อมกันเลยครับ วันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 ความช่วยเหลือ 4 รายการกดเงินสดไม่ได้ 1. ค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ ค่าโดยสารสาธารณะประจำทางองค์กรขนส่งมวลชนกรุงเทพ รถเมล์ ขสมก.และรถไฟฟ้า 500 บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งได้เฉพาะผู้ที่ลงทะเบียนใน 6 จังหวัดปริมณฑลได้แก่นนทบุรี ปทุมธานี อยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาคร และนครปฐม ค่ารถโดยสารบขส.รถทัวร์บขส. 500 บาทต่อคนต่อเดือน ค่ารถไฟฟ้า 500 บาทต่อคนต่อเดือนครับ 2. วงเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการเกษตรและวัสดุการเกษตร ในร้านธงฟ้าประชารัฐ และร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด ซึ่งผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับเงินทุกคนและใช้จ่ายได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดและไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ผู้ถือบัตรที่มีรายได้น้อยกว่า 30,000 บาทต่อปีจะได้รับ 300 บาทต่อเดือน ผู้ถือบัตรที่มีรายได้มากกว่า 30,000 ไม่เกิน 100,000 บาทจะได้รับ 200 บาทต่อเดือน 3. วงเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นสินค้าเพื่อการศึกษาและวัสดุการเกษตรเพิ่มเติมจำนวน 500 บาท การเพิ่มเงิน 500 บาทดังกล่าวเป็นไปตามโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีครม.แล้วโดยจะเพิ่มวงเงินค่าซื้อสินค้าให้แก่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนทุกคนจำนวน 500 บาทต่อคนต่อเดือนระหว่างเดือนตุลาคมถึงธันวาคม 63 4. ส่วนลดค่าซื้อก๊าซ LPG ก๊าซหุงต้ม 45 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน โดยผู้ถือบัตรจะได้รับทุกคนและสามารถใช้สิทธิ์โดยการนำบัตรไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงาน ใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งภายในระยะเวลา 3 เดือน แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนดและไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ วันที่ 10 พฤศจิกายน 2563 ความช่วยเหลือ 1 รายการกดเงินสดได้ 5 ค่าเบี้ยความพิการเพิ่ม 200 บาท ผู้พิการที่มีบัตรคนพิการและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมผ่านกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ e-money ของบัตรคนจน 200 บาท ซึ่งสามารถกดเป็นเงินสดได้ โดยเบื้องต้นเบี้ยความพิการเพิ่มเติมจากจำนวน 200 บาท จะโอนเข้าในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2563 อย่างไรก็ตาม ต้องรอฟังความชัดเจนจากกรมบัญชีกลางอีกครั้ง วันที่ 18 พฤศจิกายน 2563 ความช่วยเหลือ 2 รายการกดเงินสดได้ 6. ค่าน้ำประปาฟรี 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์คือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์เดือนละ 100 บาท และลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว 7. ค่าไฟฟ้าฟรีไม่เกิน 230 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์คือผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเดือนละ 230 บาท และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ขอขอบคุณสำนักข่าว The Bangkok Insight ครับ